ที่รักคะพอดีที่รักลืมโน้ตบุ๊ก
เชิญครับ
น้ำค่ะบอส
ผมครับ
ว่าแต่บอสทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อ ผมกำลังตรวจงานอยู่อ่ะ คุณมีอะไรหรือเปล่า
อืมพอดีว่าวันเนี้ย เราไปทานข้าวเย็นด้วยกันไหมคะฉันจองร้านอาหารไว้แล้วอะค่ะ
ที่รักคะพอดีที่รักลืมโน้ตบุ๊ก ขอโทษนะคะงั้นฉันวางตรงนี้แล้วกัน
คุณ
ฉันว่าภรรยาของบอสอะเขาน่าจะเข้าใจผิดแล้วนะคะ บอสไม่ตามไปอธิบายหน่อยเหรอ
อ๋อ ภรรยาผมอ่ะเป็นคนแบบนี้นี่แหละ ว่าแต่คุณมีอะไรทำก็ไปทำไป
แล้วเรื่องทานอาหารของเราล่ะคะ
พอดีว่าผมงานยุ่งอยู่อ่ะ ไว้วันหลังแล้วกัน
ค่ะ
อืมโทรหาพลอยดีกว่า ทำไมไม่รับสายเนี่ย งอนอะไรอีกเนี่ย ที่รักผมกลับมาแล้ว ทำไมคุณไม่รับสายผมเลย คุณงอนผมเหรอ
พอดีฉันมัวแต่จัดห้องอะค่ะก็เลยไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ คุณกลับมาแล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่าเถอะนะคะเดี๋ยวฉันจะไปทำกับข้าวให้
ไม่ต้องไปทำหรอก ผมรู้ คุณไม่สบายใจเรื่องเมื่อกลางวันใช่ไหม
ฉันเปล่านี่คะ
คุณ น้องคนนั้นอ่ะเขาเป็นเลขาผมคุณไม่ต้องคิดมากนะ
ฉันรู้ค่ะ แต่ว่าน้องเขาอะทั้งสาวทั้งสวย แถมยังเก่งอีกด้วย ต่างจากฉันที่นอกจากซักผ้าทำกับข้าวแล้ว ฉันก็ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลย ฉันน่ะก็เหมือนเสื้อผ้าที่เก่าแล้ว ไม่ทันสมัยเลยค่ะ
ที่รักคุณจำเอาไว้เลยนะไม่มีใครสวยสู้คุณได้หรอกคุณคือหนึ่งในดวงใจผมเสมอ
คุณนี่ปากหวานจริงเลยนะคะ
ที่รักผมมีของอยากจะให้คุณด้วยขอบคุณนะที่มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผมสวยไหม
สวยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ที่รักผมจะบอกคุณไว้นะผู้หญิงคนอื่นก็เหมือนเหล้าต่อให้เหล้าดีขนาดไหนอ่ะสำหรับคนไม่ดื่มเหล้าอ่ะมันก็ไม่มีความหมายอะไรหรอกต่างจากคุณที่เหมือนน้ำไร้กลิ่นไร้รสแต่ชีวิตเนี้ยผมว่าขาดมันไม่ได้อยู่ดีที่รักคืนนี้เราไปกินข้าวนอกบ้านนะ
ค่ะ
ไปเราลงไปข้างล่างกัน